คุณเจี๊ยบครับผมนะครับเอาฝนซาแล้วครับ โอ้โหน้ำเต็มเลยครับ หน้าไซต์งานน้ำท่วมเลย เจ้าที่ต้องลุยน้ำออกมาครับน้ำหน้าไซต์งานครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ท่วมนะฮะ ไซต์งานน้ำท่วมเลย แรงมากครับฝนวันนี้ เจ้าที่ต้องลุยน้ำออกมาเลยนะ ตกแรงมาก มีน้ำตกทางซ้ายอ๋อซ้าย ใช่น้ำเต็มไซต์งานเลยตอนนี้ พี่บุ๋มนะครับคุณ พี่ชัยดานะพี่ยาดาสวัสดีค่ะเจ้าที่กู้ภัยยังค้นหาร่างไหมคะ หลายวันไม่ได้ติดตามค่ะแอด กลับบ้านกี่ทุ่ม น่าจะอยู่สักพักอะครับ ฝนยังไม่หยุดเลยเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อน น่าจะทุ่มครึ่ง2 ทุ่มประมาณนี้ทุ่มครึ่งได้อยู่ นะประมาณนี้ ก็ตามหา7ร่างครับผม ยังไม่เจอนะ พี่พิยดานะครับ ใครอยากได้ตัวหนังสือสวยๆแบบพิยดาก็สมัครสมาชิกช่องได้นะฮะ35 คะแนน ตามหาอีก7ร่างครับผม แต่ว่าตอนนี้กำลังเล็งที่โซน B ใต้ดินโซน B โซน B กับโซน A ที่กำลังเปิดหน้าดินอยู่ ตอนนี้นะฮะที่กองปูนโซน B เจ้าที่ยังอยู่ที่กลางแจ้งผมยังเห็นเขาทำอยู่งานเขาทำงานหรือเปล่าน่าจะตัดเหล็กนะกลางแจ้งอ่ะ ทำอยู่กลางแจ้งไงนะทั้งที่ฟ้าแลบแป๊บๆเนี่ยสุดยอดเลย ขอบคุณกับที่บอกค่ะใช่ค่ะช่วยสมัครสมาชิกช่องแอดด้วยนะคะ <laughs> คนละไม่กี่บาทฮ่าฮ่าวัฒนา ได้โลโก้สวยๆนะใช่ไหมครับพี่พิยดา น้ำขังหมดเลยครับผมโอ้เจ้าที่ยังตัดเหล็กอยู่เลยครับอยู่ที่โซน B เห็นไหมฮะ ตัดเหล็กแข่งกับฝนเลยนะ สุดยอดเลย โอ้โหฟ้าก็แลบด้วย แต่เจ้าที่ยังทำงานอยู่กลางสายฝนครับ มานะเอาปลาไปปล่อย ได้เลยอ๋อได้ครับผม ขอเป็นปลาแซลมอนนะครับ ปลาแซลมอนเนี่ยมันจะทนน้ำครับผมที่เจริญต้นไม้ มันจะทนแดดทนฝนได้ปลาแซลมอนสักตัวก็แล้วกันพี่เอาปลาแซลมอนนะ เจอครบทุกคนหรือยังยังครับคุณบ้านนาคอยอยู่ ตามหาอีก7 คนครับ เอาปลาแซลมอนมาปล่อยก็โอเคนะ น้ำแห้งก็จะได้จับปลาแซลมอนไปกิน โอ้เล่นของแพงเลยนะมานะ กลัวเจ้าที่จะเป็นอันตรายจ้านะครับนั่นสิยังอยู่กลางแจ้งเลยนู่น เอาตอนนี้ก็ยังตกดินฟ้าก็แลบๆอยู่นะ ช่วยด้วยน้ำจะด้วยจ้าจะได้ซื้อกล้องใหม่ชัดกว่านี้จ้าว่าสันว่าอ๋อขอบคุณครับพี่ พี่ชดาครับผมขอบคุณครับผม โอ้เป็นพละใจของ FC นะเนี่ยซื้อกล้องเนี่ย ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับบรรยากาศตอนนี้ อยุธยาฝนเริ่มตกอีกแล้วอ๋อเหรอครับพี่ออปโป้ ฝนตกแรงกลัวเศษปูนมันจะถล่มลงมาจังเลยนะมานาครับผม รอดูครับ สวัสดีครับคุณสมัยนะครับ คุณ โค กบ กบทองใช่ไหมฮะอ่านผิดขออภัย มานาอย่าลืมตามตัวเลขที่บินให้ไว้นะเอา3ตัว50 บาทก็ดี อ๋อได้ครับผม แต่ส่วนมากผมลอตเตอรี่ฮะ เอาฝนเริ่มซาฟ้าก็ยังแลบอยู่ เราสู้กันต่อไปครับ ฝนดูท่าทีไม่หยุดง่ายๆนะครับตอนนี้ ถ้าขายที่ข้างวัดกู้ได้ทั้ง6 ไร่ ราคา72 ล้านบาทพี่จะซื้อกล้องให้น้องมานาจริงๆนะจำคำพี่ไว้ขอสัญญา ครับน้องรักของ น้องรักคนอีสานด้วยกันสงสารกันครับอ๋อขอบคุณครับพี่สายทองพี่สุนทร เพิ่งเข้ามาครับฝนตกกี่โมงประมาณ5 โมงฝนตก คุณรอลูก ตก5 โมง ตกชั่วโมงกว่าๆอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับยังตกปล่อยๆอยู่ ฝากกดไลค์ครับบรรยากาศรอบถ้ำ ฝนยังไม่หยุดครับตอนนี้ คุณเจี๊ยบที่เห็นเป็นกองเป็นเศษเหล็กหรือเปล่าใช่ครับเศษเหล็กเศษปูนครับผมวันนี้ก็เก็บกู้ไปหลายกองแล้ว เป็นเศษเหล็กเศษปูนครับผม นี่ครับตอนนี้เราจะเห็นไฟสว่างสว่างมาส่องในสายงาน ฝนยังไม่หยุดครับตอนนี้ยังตกอยู่นะฟ้ายังแลบอยู่นะ ผ่านมา1 ชั่วโมงยังตกอยู่นะครับ ช่วยแอดดู2 account และไม่ข้ามโฆษณาให้อยู่นะ นะคะขอบคุณครับคุณพิยดาขอบคุณในน้ำใจนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม มีภาระใจนะ <laughs> เมื่อกี้ไปดูราคา Samsung S25 มาแล้ว เขาบอกว่าลด 6,000 เหลือเท่าไหร่นะ เหลือ 30,000 เหลือ 46,000 อ๋อ ความจำ512 กิกะไบต์ โอ้ฝัน โอ้ เกินตัวใช้แค่ 2,900 ก็พอ เอาบรรยากาศล่าสุด สายไหมตกหนักคุณอรุณีเอาเลยครับผม ทางนี้จางๆนะครับผม ที่บ้านฝนตกฝนหยุดตกแล้วพรุ่งนี้มีงานที่จะต้องทำ คือตัดต้นไม้ที่ล้มพาดกับ เรือนพัก ต้องขอแรงน้องข้างบ้านมาช่วยตัดต้นไม้ครับอ๋อนะครับคุณสายทอง สู้ๆนะ ลมพัดเหรอครับลมพัดต้นไม้ล้มเหรอครับ ฝนยังไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้ 18:39 น.
ผมก็คงไลฟ์ไปเรื่อยจนกว่าฝนจะหยุด นะครับ ชมจากเยอรมันทุกวันค่ะเป็นกำลังใจให้คุณสุดใจสวัสดีครับผม สีเขียวฝนตกล้างรถแจ่มเลยครับ <laughs> อ๋อฮะ คุณหัตถศิรินะครับครับผมจำเลยครับ ตอนนี้ก็รอให้ฝนซาอยู่กำลังปักปักปักแป๊กนะ เม็ดจางๆ พรุ่งนี้เอาปลามาปล่อยเลยนะ น้ำเป็นแอ่งเลยขอเป็นปลา อะไรดี เมื่อกี้มีคนเอาปลาแซลมอนมาละ เอาปลาอะไรดีนะ ที่มันอร่อยอร่อย <laughs> เอาเป็นปลากดแล้วกัน ปลากดก็พอกินได้อยู่นะ หลังจากน้ำแห้ง คุณพี่พิชยานะครับครับผมส่งสติ๊กเกอร์หัวเราะมาเอ้าเนี่ยครับน้ำเป็นแอ่งไงตอนนี้ ท่วมขังในไซต์งานแล้วก็หน้าไซต์งานก็เป็นแอ่งตอนนี้ เอาเบอร์39ไปไหนครับทุกคนครับ ล่าสุดเบอร์39มาเคลียร์ตรงโซน B ฮะ มาตรงโซน B แล้วฮะ เรามาเป็นกำลังใจให้เบอร์39กัน กำลังจะ วิทน้ำออกจาก ใช่ไหมกำลังวิทน้ำป่ะ ดูโฆษณาเข้า ไม่กดข้ามครับขอบคุณครับผม เอาละครับไปที่โซน B นะครับเบอร์39ครับ